หนูไม่บอกพ่อนี่ วันหลังก็บอกพ่อนะว่ามันแน่นท้อง นะ เดี๋ยวพรุ่งรีบนอนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยว อะไรนะไอทีสแควร์นะ ไปส่งคุณยายไปโรงพยาบาลก่อนนะ เสร็จแล้วก็ไปไอทีสแควร์ ไปส่งป้าติ๊กซื้อรองเท้านะ มะลิจะกินอะไรวะ กินอะไรวะ แล้ววันอาทิตย์ก็ไปอยุธยา ไปอยุธยาเสร็จ ขากลับแล้วก็แวะซื้อกุ้งกินกันนะ มะลิกินกุ้งไหม กินใช่ไหมเดี๋ยวกินทางนมแม่นะ กินทางนมแม่นะ แต่เดี๋ยวตอนนี้ต้องนอนก่อนนะ นะ ฮะทำไมนะ อ๋ออยากกินนมละ โอเคโอเค กินนมมากินนม กินนมแล้วก็นอนนะ